สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ทุกท่านค่ะ ผึ้งนะคะ พนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อดีตพรรคก้าวไกลค่ะ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะต้องพูดคำนี้นะคะ ทุกครั้งที่ผึ้งได้พูดว่าผึ้งมาจากพรรคก้าวไกล ผึ้งภูมิใจมาก ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ออกเดิน ในฐานะว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกล ตั้งแต่วันที่ คนยังไม่รู้จักพรรคก้าวไกล ตั้งแต่วันที่คุณพิธา ยังไม่เป็นที่รู้จักขนาดนี้ ผึ้งภูมิใจทุกครั้งที่ผึ้งเอาคำว่าพรรคก้าวไกลไปด้วย จนถึงวันนี้ วันที่เราชนะเลือกตั้งด้วยเสียงจากพี่น้องประชาชน 14 ล้านเสียง ส่งให้ก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งค่ะ และจนถึงวันนี้ วันที่ อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือก ของประชาชน ตัดสินยุบพรรคก้าวไกล ตัดสิทธิ์ คณะกรรมการบริหารพรรค 11 คน โกรธไหมคะ โกรธมากไหมคะ คับแค้นใจไหมคะ แต่สู้ต่อไหมคะ แน่นอนค่ะเรายังมีฝันเดิม เรายังเห็นประเทศแบบที่เราอยากเห็น เรายังอยากเห็นประเทศที่ไม่มีการบังคับเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะ เราอยากเห็นประเทศที่ทุกคนเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายเดียวกันใช่ไหมคะ เราอยากเห็นประเทศไม่มีการผูกขาดจากนายทุนใช่ไหมคะ เราอยากเห็นประเทศที่ไม่มีการรัฐประหารแล้วใช่ไหมคะ เรายังเห็นประเทศแบบเดิมเรายังอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบเดิมเพราะฉะนั้นมันยุบกี่ครั้งก็ไม่มีใครเปลี่ยนใจเราได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ รู้สึกมากๆกับวันนี้ถึงแม้ว่าจะรู้ อยู่ลึกๆว่ามันมีโอกาสตั้งแต่วันที่ก้าวเข้ามาทำงานกับพรรคก้าวไกล คือเวลาที่หันหน้าไปมองพี่ต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนคือเวลาที่หันไปมองหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วคนเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสได้บริหารประเทศภายใน10 ปีนี้แล้วค่ะ ทำไมคนอย่างเบญจาแสงจันทร์ถึงไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องที่ออกมาชุมนุมอะคะ ทำไมคนแบบปลัดติ๋งอภิชาติถึงไม่มีโอกาสแก้ปัญหาเรื่องที่ดินให้กับพี่น้องที่กำลังโดนกดทับอยู่ตอนนี้อะคะ ทำไมพี่สุเทพอู่อ้นถึงไม่ได้มีโอกาสเข้ามาสู้เพื่อพี่น้องแรงงานอีกแล้วอะคะ เพราะอะไรเขาถึงยุบพรรคเราคะ คิดว่าเขากลัวมากไหมคะ และเรามีอะไรต้องกลัวไหมคะ สู้ต่อนะคะเหตุผลที่เขายุบเนี่ยคิดอะไรเป็นอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าเรากำลังสู้เพื่อคน 99% ของประเทศนี้แล้ว 1% มันกลัวจนหัวหดเลยค่ะ ถ้ายังมีฝันแบบเดิมแบบเดียวกันสู้ต่อไปด้วยกันทุกท่านไม่ต้องทำอะไรมากทำเหมือนเดิมเราแค่เปลี่ยนชื่อกำบัตรประชาชนไปสมัครสมาชิกสู้ไปกับพรรคก้าวไกลแชร์ข่าวพรรคก้าวไกลดูพวกเราพูดในสภาตรวจสอบการทำงานของเราแล้วเอาชนะในทุกการเลือกตั้งให้ได้ใช่ไหมคะ เรามีฝันฝันเราเรียบง่ายผู้มีอำนาจเขาก็มีฝันเหมือนกันฝันมันใหญ่มากก็คือการกดเราไว้ให้อยู่ที่เดิม ห้ามเราไว้ไม่ให้พัฒนา กระจุกทุกอย่างไว้ที่ตัวเองสานฝันตัวเองผ่านการทำอะไรคะ รัฐประหารยึดอำนาจของพวกเราไป วันนี้ตัดสินยุบพรรคอีกแล้ว แต่ เราจะทำให้เขาเห็นว่าความพยายามทั้งหมดของเขามันไม่มีความหมายใช่ไหมคะ สิ่งเดียวที่จะเป็นรูปธรรมที่สุดของการยืนยันว่าทุกท่านยังเชื่อในพรรคก้าวไกล ทุกการเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ พึ่งในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสมุทรปราการเพิ่งคุยกับเพื่อนๆแล้วขอให้ความมั่นใจตรงนี้เลยว่าสสสมุทรปราการไปด้วยกันกับทุกท่านยกทีมค่ะ และไม่ใช่แค่สส การเลือกตั้งท้องถิ่นปีหน้าเราจะเอาธงก้าวไกลไปปักที่สมุทรปราการเหมือนกัน แต่ถ้านั่นนานเกินไป เร็วๆนี้ มันจะมีอีกหนึ่งการเลือกตั้งแน่นอน คือพิษณุโลกเขตหนึ่ง ถ้าทุกท่านชื่นชมว่ารัฐสภาปัจจุบันนี้มันเดินหน้ามาไกลมาก ทุกคนสามารถเข้าไปแตะอำนาจของท่านได้ เพียงแค่เดินเข้าไป ทุกคนสามารถตรวจสอบการทำงานของพวกเราได้ มากขึ้น ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณปฏิพัฒน์ได้ไหมคะ ประชาชนเลือกเขามา เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ผู้แทน เราเลือกเขาเข้าไปเป็นรองประธาน วันนี้แม้ไม่ได้มีโอกาสในการทำแล้ว ส่งคนที่เชื่อแบบเราเชื่อแบบพี่อ๋องปฏิพัฒน์เข้าไปเป็นสสพิษณุโลกเขต1ได้ไหมคะ ช่วยกันได้ไหมคะคะแนนธรรมชาติ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้พี่อ๋องปฏิพัฒน์ค่ะ